สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ลองตามรีวิว รู้สึกห่างหายกันไปนานใช่ไหมต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่เดือนที่แล้วเนี่ยแทบจะไม่ได้มาอัปเดตสกินแคร์อะไรให้ดูเลย แต่แน่นอนนะคะว่า nownow เนี่ยก็ได้ไปทดลองสกินแคร์ตัวใหม่ๆมาเหมือนเดิมเลยค่ะเพื่อนๆ โดยสกินแคร์ที่เราจะเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันในวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าคนที่เป็นสิวคนที่มีปัญหาเรื่องผิวมันต้องถูกใจแน่นอนค่ะ คือถ้าย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆนะคะ จะเห็นว่านาวแทบจะไม่ค่อยได้เอาพวกโทนเนอร์มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโทนเนอร์ที่แบบว่าช่วยปลอบประโลมผิวบ้างช่วยเรื่องปัญหาสิวบ้างเนาะ แต่ว่าเดือนที่แล้วเนี่ยนาวเริ่มมีปัญหาผิวมันนะทุกคนกลับมาอีกแล้วนะด้วยความที่แบบว่าเราใส่แมสทุกวันนะทุกคนมันก็จะมีสิวอุดตันสิวแบบว่าความระคายเคืองเล็กๆน้อยๆขึ้นบริเวณแก้มบ่อยมากนะทุกคน เพราะงั้นเราก็เลยได้ไปลองโทนเนอร์ตัวหนึ่งมาทุกคนที่ช่วยเรื่องสิวได้ดีมาก แล้วก็เรื่องปัญหาหน้ามันเนี่ยตัวนี้คือโหเจ๋งจริง วันนี้ก็เลยจะเอามารีวิวเพื่อนๆได้ดูกันแบบชัดๆเลยนะคะ ว่าตัวนี้มันคืออะไรแล้วมันดียังไงนะสกินแคร์ที่เราพูดถึงนี่ก็คือนี่เลย อันนี้นะคะทุกคนเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของ tea tree Oil ค่ะทุกคน ซึ่งเป็นของแบรนด์ Naturista นะคะ ก่อนหน้านี้ที่เราเคยมีสิวนะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าเราได้ลองใช้พวกผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของ tea tree Oil ไปเยอะมากนะทุกคน ซึ่งเซต tea tree ของ Naturista นะคะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราเล็งที่จะลองมานานมากๆแล้วทุกคน เพราะว่าตัวนี้นะคะเป็นแบรนด์ที่มีคนทักหลังไมค์มาให้ไปลองเยอะมาก สารสกัด tea tree Oil ที่ Naturista เลือกมาใช้นะคะ เป็นแบบ High Grade ค่ะทุกคน ก็คือเป็นสารสกัด tea tree Oil ที่ได้รับการรับรองแล้วจาก EcoCert Organic นะคะทุกคน คนที่มีผิวแพ้ง่าย ผิวบอบบางนะคะ สามารถใช้ได้แน่นอนแบบปลอดภัย แล้วก็แบบไม่ระคายเคืองไม่แพ้แน่นอนนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวเลยดีกว่าเนาะว่าตัวไหนคืออะไรแล้วช่วยเรื่องอะไรได้บ้างนะคะ อันนี้นะคะคือ Naturista Tea Tree Facial Toner ค่ะทุกคน ซึ่งหลังจากที่ใช้มานะคะ ตัวนี้เนี่ยนาบอกเลยว่าชอบเรื่องกลิ่นมาก คือมันหอมแบบ fresh มากทุกคนแบบ fresh สดชื่นอะเนื้อโทนเนอร์นะคะ จะเป็นน้ำแบบใสๆเลยนะ แล้วหลังจากเช็ดนะคะ ความรู้สึกแรกเลยก็คือมันเย็นสบายผิวมากทุกคนมันแบบสดชื่นจริงๆ คือมันมีความเย็นหลังจากที่ใช้นะคะ มันช่วยปลอบประโลมตรงที่มันแบบระคายเคืองตรงนั้นน่ะ ให้ค่อยๆหายได้นะคะ โทนเนอร์ตัวนี้นะคะ หลังเช็ดแล้วเนี่ยไม่ได้ทำให้ผิวรู้สึกว่ามันมีความเอี๊ยดหรือว่าความแห้งบนผิวนะทุกคน คือมันจะให้ความเย็นแบบสดชื่นทิ้งไว้อยู่สักพักเลยอะแต่ว่าไม่ได้เย็นเหมือนพวกผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของสารให้ความเย็นนะคะ ตัวนี้เป็นเย็นเพราะว่าตัวส่วนผสมของเขานะ สารสกัด tea tree ที่อยู่ในโทนเนอร์ตัวนี้นะคะ จะช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อสิวได้โดยตรงเลยนะทุกคน และเขายังมีส่วนผสมจากสารสกัด witch hazel นะคะ ที่แบบเข้มข้นมาก ซึ่งส่วนผสมตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการลดการระคายเคืองนะคะ ลดการอักเสบบริเวณของผิวที่แบบมีปัญหาสิวอยู่นะทุกคน แล้วก็ช่วยลดพวกรอยแดงได้ด้วย เวลาใช้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนผสมตัวนี้จะช่วยปรับให้รูขุมขนเราอะดูตื้นดูกระชับขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ความแตกต่างของโทนเนอร์ตัวนี้นะคะ ตั้งแต่นาวใช้มาเนี่ย คือโดยปกติแล้วอะโทนเนอร์มันจะเป็นตัวที่คอยเตรียมผิวเราคอยปรับสภาพผิวคอยปรับ pH บนผิวเนาะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยพร้อมที่จะรับสกินแคร์ในขั้นตอนต่อๆไปที่เราจะลงได้นะคะ แต่ว่าโทนเนอร์ตัวนี้เนี่ยยังมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถช่วยขจัดคราบตกค้างนะคะ ที่ยังหลงเหลืออยู่บนใบหน้าของเราหลังจากล้างหน้าได้นะโทนเนอร์ตัวนี้นะคะ นอกจากสารสกัดเนี่ยได้รับการรับรองแล้วนะทุกคนโดยเฉพาะตัว tea tree Oil ที่ผ่านการรับรองจาก Ecocert เนี่ยตัวนี้นะคะยังไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์หรือว่าส่วนผสมที่ทำให้ก่อการระคายเคืองเลยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้อ่อนโยนมากๆ เหมาะมากๆสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสิวนะทุกคน คนที่มีผิวแบบบอบบาง ผิวแพ้ง่าย ทุกคนใช้อะไรก็แพ้ง่าย โทนเนอร์ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่คุณสามารถเป็นตัวเลือกในการใช้ได้เลยนะ เราด้วยความที่โทนเนอร์ของเขาน่าสนใจมากนะทุกคนเราก็เลยได้เอาตัวนี้มาลองด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือ Naturista Tea Tree Essential Serum นะคะทุกคน ตัวนี้เป็นเซรั่มเข้มข้นอีกตัวหนึ่งที่เราใช้รู้สึกว่าโอเคมากๆเลยสำหรับผิวที่มีปัญหาเรื่องสิวอยู่นะคะ คือตัวนี้ที่ได้ลองเป็นเพราะว่าอย่างที่เราเคยบอกไปว่าเวลาเราใช้ผลิตภัณฑ์อะไรอะเราจะพยายามใช้ให้มันเป็นเซตเดียวกันนะทุกคน เพราะว่าเวลาเราใช้เซตเดียวกันใช่ไหมเขามักจะมีส่วนผสมที่มันแบบคล้ายกันหรือว่าช่วยเสริมประสิทธิภาพกันได้นะคะ เวลาใช้อะมันก็เลยจะเห็นผลได้ดีมากๆ เวลาเราแบบใช้เป็นเซตนะ ซึ่งอันนี้เป็นเซรั่มอีกตัวหนึ่งที่ได้ลองใช้แล้วไม่ผิดหวังเลย เซรั่มตัวนี้นะคะมีส่วนผสมของ tea tree Oil นะทุกคนเป็นหลักเหมือนกับโทนเนอร์ตัวเมื่อกี้เลย ก็คือจะมาช่วยในเรื่องของปัญหาสิวได้โดยตรง มาช่วยฆ่าเชื้อสิวเพียเน่ได้โดยตรงเลย ซึ่งหลังจากที่เราใช้นะตัวนี้พอใช้คู่กับโทนเนอร์นะ มันสามารถช่วยลดสิวที่มันแบบกำลังจะเห่อขึ้นมาได้นะคะ โดยที่ผลิตภัณฑ์เซตนี้นะคะ ไม่ทำให้แบบขับสิวนะทุกคน ก็คือมันจะไม่มีสิวใหม่เห่อขึ้นมาเลยอะ่ะ มันจะช่วยลดสิวที่มันแบบกำลังผุดอยู่แล้วอะ่ะ ค่อยๆยุบลงไปนะคะ คือหลังจากใช้เนี่ยมันจะทำให้สิวที่มันแบบมีอาการตุยๆกำลังอักเสบเล็กๆ หรือว่าอักเสบมากๆแล้วเนี่ยค่อยๆยุบลงไปนะคะ ไม่ได้แบบว่าทำให้มันผุดขึ้นมานะ ซึ่งอันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราชอบนะคะ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพวกผลิตภัณฑ์ tea tree Oil อะในสัปดาห์แรกที่เราใช้ส่วนใหญ่นะ คือมันจะค่อยๆดันพวกสิวเก่าอะออกมาใช่ปะแต่ว่าเจ้าตัวนี้ไม่เป็นนะคะ ในทางกลับกันนะตัวนี้ในเรื่องของสิวอุดตันอะมันจะค่อยๆทำให้สิวอุดตันเหมือนมันเล็กลงอะทุกคน คือเหมือนมันเข้าไปสลายตัวสิวอุดตันที่มันอยู่ใต้ผิวเราได้โดยที่แบบมันไม่ต้องอักเสบขึ้นมาค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งที่เราเห็นหลังจากได้ลองใช้มาสักพักแล้วนะคะ ในเซรั่มตัวนี้นะคะ นอกจากจะมีสารสกัดจาก tea tree Oil แล้วเนี่ยยังมีส่วนผสมของไนอาซินาไมด์นะคะทุกคน ซึ่งเราเคยบอกไปแล้วนะว่าตัวนี้เป็นส่วนผสมที่แบบครอบจักรวาลเลย ก็คือเป็นตัวที่แบบมาช่วยบำรุงผิวมาแก้ปัญหาผิวได้แบบหลายจุดมาก ซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งในส่วนผสมหลักของเขาเหมือนกัน แล้วส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่มีในเซรั่มตัวนี้แล้วก็เรารู้สึกว่าเราชอบแล้วก็เขาเห็นผลได้เป็นอย่างดีนะคะ ก็คือไฮยาลูโรเนตนะ เพราะว่า ตัวนี้เนี่ยสามารถช่วยเติมความชุ่มชื้นได้ระดับหนึ่งเลยนะทุกคนในฐานะของเซรั่มอ่ะก็คือถือว่าทำได้ดีเลย Essential Serum ตัวนี้นะคะ มีเนื้อเซรั่มที่แบบว่าค่อนข้างเข้มข้นเลยนะทุกคนเนื้อเซรั่มเนี่ยไม่ได้ขาวแบบใสนะทุกคนแต่ว่าเป็นขาวออกขุ่นๆนิดนึง texture จะหนืดนิดนึงนะทุกคนแต่ว่าไม่ได้แบบหนืดจ๋านะแล้วก็ไม่ได้เหลวไปเท่าน้ำเท่าโทนเนอร์นะคะ เนื้อ texture นะคะทุกคนจะสัมผัสได้ถึงความชุ่มชื้นที่เขามีอยู่ในเนื้อเซรั่มเลยนะหลังทานะคะนาวแนะนำให้ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะทุกคนเนี่ยเขาจะยังมีความหนึบหนับหนึบหนับบนผิวนะคะทุกคนแต่ว่ามันไม่ใช่ความเหนอะหนะนะ มันจะเป็น feel แบบว่าเหมือนตอนที่เราลง hyaluronic acid แบบตรงๆลงไปอะทุกคน ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นผลดีนะคะทุกคนเพราะว่าตัวนี้จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นไว้บนผิวเราได้แบบดีมาก ซึ่งอย่างที่บอกไปนะคะว่าเราสามารถลงมอยเจอไรเซอร์ที่เนื้อหนักๆอะตามลงไปได้เลยโดยที่ไม่ทำให้ผิวรู้สึกเหนอะหนะหรือว่าเป็นคราบหรือว่าทำให้มอยเจอไรเซอร์แบบเกาะตัวนะคะเซรั่มตัวนี้ให้ความชุ่มชื้นพอประมาณนะคะ เต็ม 10 เนี่ยนาวให้อยู่สักประมาณ 6-7 นะคะทุกคนก็คือแนะนำว่าควรจะลงมอยเจอไรเซอร์ตัวที่แบบมีเนื้อหนักกว่านี้ตามลงไปด้วยนะ แต่ว่าโดยรวมในเรื่องของการลดสิวนะทุกคนลดความระคายเคืองแล้วก็ที่สำคัญนะตัวนี้หลังจากที่ใช้มาความมันบนหน้าลดลงด้วยนะคะ อันนี้ก็คือแบบดีเลยอะเห็นผลได้ชัดเจนแล้วก็แบบโอเคเราชอบนะสกินแคร์ของแบรนด์ Naturista นะคะ เป็นอีกแบรนด์หนึ่งเลยนะที่นาวกล้าพูดเลยว่าประสิทธิภาพที่ได้เนี่ยเกินราคาไปมากเลย ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจนะทุกคนใครที่กำลังมีปัญหาสิวอยู่มีปัญหาเรื่องผิวมันแล้วแบบว่าไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนนะคะ หรือว่าอยากตามหาตัวใหม่ๆมาลองใช้เหมือนนาวนะคะ ก็แนะนำเจ้าสองตัวนี้นะคะ ไว้ไปลองใช้กันได้เลย เห็นผลจริงๆนะคะ ทุกคนแล้วก็ราคาเนี่ยไม่แพงเลยนะโทนเนอร์ตัวนี้นะคะ ขนาด 250 ml ค่ะทุกคนราคาปกติเนี่ยอยู่ที่ 390 บาทนะคะ ทุกคนแต่ว่าช่วงนี้เลยนะเขามีโปรโมชั่นนะ
ตัวนี้เราได้มาในราคา 89 บาทเท่านั้นเองนะคะทุกคน
และ Essence Serum ตัวนี้นะคะ ทุกคนมีขนาด 50 ml ค่ะ ราคาเต็มอยู่ที่ 890 บาท แต่ช่วงนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นเหมือนกันก็คือนาวได้มาในราคา 159 บาทเท่านั้นเองก็คือ 2 ตัวนี้รวมกันยังไม่ถึง 300 เลยทุกคน แต่ถ้าใครที่อยากทดลองใช้นะ นาวแนะนำให้ไปกดซื้อตัวที่มันเป็นเซตค่ะ เซต 4 ชิ้นนะคะ ทุกคนเขาจะมีตัว cleanser นะคะ ก็คือเป็นเจลล้างหน้านะทุกคน แล้วก็มีโทนเนอร์ตัวนี้ มี essence แล้วก็มีเซรั่มตัวนี้อยู่ในเซตเลยนะคะ ทุกคน ราคาเต็มจริงๆอ่ะอยู่ที่ 1,700 ค่ะทุกคน แต่ว่าโปรโมชั่นน่ะอยู่ที่ 399 บาท ทุกคนคือตอนเราได้มาเราแบบไม่ได้ดูตัวที่มันเป็นเซตไง คือบอกเลยว่าถ้าตอนนี้ใครที่แบบอยากจะไปลองนะคะ อยากจะหามาลองนาวแนะนำให้กดเป็นตัวเซตมาลองใช้ได้เลยนะ คุ้มมาก คือใครที่กำลังตามหาพวกเซตรักษาสิวอยู่เนี่ยบอกเลยว่าถ้าได้เซต4ชิ้นนี้ไปก็คือแบบโอเค จบครบในเซตเดียวได้เลยนะ แต่ว่าตัว cleanser หรือว่าเจลล้างหน้าเนี่ยกับตัว essence นะคะนาวยังไม่ได้มีโอกาสได้ลองนะคะทุกคน แต่ว่าถ้าได้ลองแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาอัดคลิปรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกรอบแน่นอนเลยนะคะ แต่ว่าเจ้าสองตัวนี้บอกเลยว่าโอเคเห็นผลจริงๆ แล้วก็ อ่ะถูกใจอ่ะคือสามารถช่วยเรื่องสิวได้จริงๆนะคะคนที่แบบมีปัญหาเรื่องสิวอยู่แล้วมาลองใช้เจ้าตัวนี้เหมือนนาวนะน่าจะชอบเหมือนนาวเลยแล้วก็ถ้าใครอยากจะลองใช้ตามนาวนะคะก็สามารถหาซื้อได้ที่ SHOPEE LAZADA เลยนะคะที่ Official Page ของเขาเลยนะทุกคนคือตอนนี้โปรโมชั่นกำลังแรงมากๆเลยนะโอเคสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะคะทุกคนใครมีคำถามอะไรนะหรือว่าอยากดูรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะคอมเมนต์มาถามนาวใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวนาวมาไล่ตอบให้นะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะมารอดูกันว่าผลิตภัณฑ์ตัวถัดไปที่นาวจะเอามารีวิวเนี่ยคืออะไรนะไว้เจอกันค่ะบ๊ายบาย